ปลาคอปลาโดไม่ใช่
มีดอกปลาสะโดอยู่พี่นะโอ้โต
กว่าทั้งไทยทั้งเคยแหละทั้งปีก็ได้เอ
อ่าถ่ายเอาทำคลิปมัน
อ
อ่าลง YouTube
ใส่หัวสิไข่
เออ
เอาว่ากันนี้ไปยืนอยู่นี่เฮ็ดเอาอัน
จับไหมออม
จับทำไมอันปลาคนใหญ่เนี่ย
อันจับดู
ให้จะว่าถิ่มแล้วก็ตอง
จับดูปลาขาวใหญ่น้ำ
คือกูล่างนะ
ไปใช้ต้อง
เหยียบน้ำ
มามาดูไก่
ยิบจับยิบจับจับจับไปจะมาเพื่อให้กระต้องมันก็แล้วเลย
เหยียบน้ำมาโซมขี้พื้นแน่
มา
ตัวนี้โลโล
เดี๋ยวแล้วก็ตองมีแนวจับปลาเลย
ไปใส่ในหันนะ
เดี๋ยวจะไปสิปนับมาที่ไหน
บ่เห็น พี่อยู่พี่
เห็นไหมปูปลาเลย
ฮะ
กระตาเพียงผัดเนาะ
ปลา
เออ
ปลา
เพียงผัด
ไปก่อน
ปลาช่อน
ปลาอีกแล้ว
อ่าจะขึ้นไปยังไง
ขึ้นโลด
ปลาดูเห็นไหม
กระปูครบเด้อ
มือถูกลงมาอยู่
เออกระปูครบเลย
อยู่ในแต่กรุงเทพมึงบ่ได้ออกมาอยู่บ้านนอกมึงเบิ่งเอาบ้านในบ้านนอก
กระโดดอีกแล้ว
ฮะ ปลายัง
ปลากระโดด
ปลากระโดด <laughs> ปลาคอ
นี่